วิธีทำให้สิ่งที่ไม่คาดฝันในชีวิตของเราเนี่ยเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ สาเหตุจริงๆแล้วนะคะที่เราเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะขึ้นมาในชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเจอสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณเคยสังเกตไหมมีคนที่แบบชอบบ่นกับตัวเองนะคะหรือว่าบางทีคุณอาจจะได้ยินเขาบ่นนั่นแหละว่าทำไมวันนี้เราซวยอย่างนี้วะทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยนะคะสาเหตุก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือว่าตั้งจิตที่จะเจอสิ่งที่เขาต้องการนะคะคือปล่อยให้สถานการณ์มันพาไปนะคะแล้วมันก็ดึงดูดมั่วๆซั่วๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คลิปที่บอกในคลิปที่แล้วที่หน่อยบอกว่า3คำที่เราใช้พูดนะคะเพื่อทำให้จักรวาลเนี่ยเคลียร์ทางให้เรานะก็คือการตั้งใจนะคะการตั้งจิตว่าเราอยากเจอสิ่งไหนนะคะเมื่อเราตั้งจิตเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำให้จักรวาลเนี่ยเคลียร์ทางปูทางไปเรียบร้อยแล้วประมาณ 50% นะคะแล้วเราจะเขาเรียกว่าอะไรลดการสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะเราจะไม่เจอมันเลยนะคะสิ่งที่เราไม่ต้องการเนาะมันจะหลีกทางนะคะ นี่จึงเป็นสาเหตุที่คนที่ตั้งจิตนะคะจึงทำน้อยจะได้ผลมากนะคะแต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้ตั้งจิตนะคะหรือว่าไม่ได้เชื่อเรื่องนี้นะคะไม่ได้โฟกัสสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยจะทำมากนะคะทำทุกอย่างเลยนะคะจะได้ผลน้อยเนี่ยคือแล้วในระหว่างทางเนี่ยคือทำไปเหนื่อยไปบ่นไปนะคะยิ่งทำเยอะเท่าไหร่แล้วก็มามีคำถามกับตัวเองนะคะว่าทำไมเราทำเยอะขนาดนี้แล้วทำไมมันถึงยังไม่ได้ผลนะคะอันนี้เป็นกับหน่อยบ่อยมากนะคะแล้วพอเรามาเข้าใจกฎนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะทำอะไรเนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องทำคู่กับจักรวาลนะคะตั้งจิตออกไปนะคะแล้วให้จักรวาลเคลียร์ทางให้แล้วเราค่อยเดินตามค่ะนี่จะเป็นการตัดสิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตได้ง่ายมาก